ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกับบายสีอีกครั้งนะครับในสปอย Berserk EP ที่ 29 ก่อนจะไปฟังบายสีสปอยนะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บายสีด้วยโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปฟังบายสีสปอย Berserk ใน EP ที่ 29 กันเลยดีกว่าครับ สิ้นเสียงประกาศของพระราชาเหล่าขุนนางต่างโห่ร้องยินดีกับกองทัพเหยี่ยวขาวแห่งมิดแลนด์ หลายคนได้เข้ามาแสดงความยินดีกับกีฟีดและสมาชิกกองพันเหยี่ยว ในยามนี้มันช่างเหมือนกับความฝัน กัตที่มองกีฟีดและทุกคนจากในมุมมืดนอกระเบียง เขาเห็นความสำเร็จที่เดินมาไกลมากนับตั้งแต่บ่อน้ำในครั้งนั้น ความสำเร็จของกรีฟีด มีคนรักก็ย่อมมีคนชังแม่ทัพพยัคฆ์ขาวและอีกหลายคนดูจะไม่พอใจกับตำแหน่งที่กีฟีดและเหล่าสมาชิกกองพันเหยี่ยวได้รับ แม่ทัพโอเว่นและแม่ทัพลาบันที่เข้าใจถึงสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ดูจะกังวลกับความคับข้องใจของแม่ทัพในกองที่ไม่พอใจกับกีฟีด องค์ราชินีแห่งมิดแลนด์ได้รำพึงเงียบๆว่า แผนการลอบสังหารกรีฟีดในเวลานี้มันใกล้มาถึงแล้ว ในมุมมืดที่ว่างเปล่าภายในห้องจัดเลี้ยงนั้น รัฐมนตรีฟอร์ดได้ยืนอยู่กับผู้สมรู้ร่วมคิดสองคนของเขาฟอร์ดดูวิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัดจนผู้สมรู้ร่วมคิดของเขาได้เอ่ยปากถามกับฟอร์ด ฟอร์ดที่ได้บอกกับคนทั้งสองว่าเขาปกติดีแต่สายตาของฟอร์ดในยามนี้มันช่างขัดกับคำพูดของเขาเหลือเกิน สายตาของฟอร์ดที่เพ่งมองไปที่กีฟีดในตอนนี้มันแฝงไปด้วยความวิตกกังวล และที่มากไปกว่านั้นก็คือความหวาดกลัว ไวน์เฉลิมฉลองถูกยกมาโดยคนรับใช้ คนใช้คนหนึ่งที่ยกไวน์มาเสิร์ฟนั้นเขาดูจะแปลกและแตกต่างจากคนอื่นมาก เพราะในถาดของเขา มีไวน์เพียงแก้วเดียว มันเหมือนกับว่าไวน์แก้วนี้มันได้ถูกเจาะจงเพื่อมอบให้แก่ใครบางคนโดยเฉพาะ คนรับใช้พิเศษคนนี้ได้หยิบขวดยาพิษออกมาแล้วหยดลงไปในแก้วอย่างใจเย็น ยาพิษได้เจือกับไวน์แล้ว คนรับใช้คนดังกล่าวนั้นได้ยกแก้วไวน์ตรงเข้าไปหากีฟีดพร้อมกับบริการไวน์นั้นให้แก่เขา กรีฟีดรับแก้วไวน์และกล่าวขอบใจกับคนรับใช้พิเศษนั้น อากาศที่เย็นสบายภายในห้องจัดเลี้ยงยามนี้ มันดูจะอบอ้าวสำหรับคนรับใช้คนนั้น เหงื่อเม็ดเล็กๆได้ผุดขึ้นที่ใบหน้าของเขา แก้วไวน์ในมือของกีฟีดตอนนี้มันดูจะเป็นที่สนใจของใครบางคนในงานนี้ พระราชาได้ร่วมดื่มอวยพรแก่กองพันเหยี่ยวและอนาคตของมิดแลนด์ สิ้นเสียงของพระราชาทุกคนในงานต่างร่วมกันดื่มไวน์เพื่อฉลองกับความสำเร็จนั้น กรีฟีดก็เช่นกันเขาร่วมดื่มฉลองกับทุกคนด้วยไวน์แก้วนั้นในมือของเขา แต่แล้วเมื่อกีฟีดได้ดื่มไวน์แก้วนั้น แก้วไวน์ในมือของเขาก็ร่วงตกลงกระทบพื้น ทุกคนในงานต่างตกตะลึงและยังไม่เข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ร่างของกีฟีดตอนนี้ค่อยๆล่วงลงและได้แน่นิ่งไปท่ามกลางงานเลี้ยงฉลองนั้น แคทก้าได้ตะโกนขึ้นสุดเสียงกับภาพที่เธอเห็นในขณะนี้ เจ้าหญิงชาร์ลอตเองก็ดูจะไม่ต่างกัน เธอทรุดตัวลง เธอคงจะช็อกกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วนนี้ ในเมื่อเหตุการณ์ได้พลิกผันเช่นนี้ มันทำให้เกิดความโกลาหลครั้งใหญ่ภายในท้องพระโรงจัดเลี้ยง แม่ทัพโอเว่นและแม่ทัพลาบันได้สั่งปิดท้องพระโรงแห่งนี้ทันที ถึงแม้หลายคนจะตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ก็ดูเหมือนว่าจะมีบางคนที่ดูสมหวังกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ แคทก้าและสมาชิกกองพันเหยี่ยวคนอื่นๆ ได้ตรงเข้ามาที่ร่างของกีฟีดในทันที แต่กัตล่ะ ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ตอนนี้ที่นอกวัง ม้าตัวหนึ่งได้วิ่งออกนอกวังอย่างรีบร้อน คนรับใช้พิเศษคนนั้นนั่นเอง งานล้างจานที่สุดแสนจะน่าเบื่อภายในวัง กับค่าแรงที่แสนจะน้อยนิด เมื่อเทียบกับการหยดยาในแก้วไวน์แล้ว มันช่างแตกต่างกันอย่างมากมาย กับค่าจ้างที่เขาได้รับ มันทำให้เขาสามารถอยู่ได้สบายๆไปทั้งชาติ และในขณะที่เขากำลังควบม้าหนีอยู่นั้น ที่ราวป่าด้านหน้าตอนนี้ เขาได้พบกับชายลึกลับที่สวมเสื้อคลุม พร้อมหมวกขนนกที่ปิดบังใบหน้า พร้อมกับดาบเล่มใหญ่ในมือ ชายลึกลับคนนั้นได้วาดดาบในมืออย่างรวดเร็ว แต่กว่าที่คนรับใช้พิเศษนั้นจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ร่างของเขาก็ปราศจากหัวไปเสียแล้ว ม้ายังคงทำหน้าที่ของมัน มันได้พาร่างที่ไร้หัวนั้นวิ่งหายเข้าไปในความมืด งานของชายลึกลับผู้นี้ได้สำเร็จลุล่วงลงแล้ว ต่อมาในเวลากลางคืน หลังจากที่ทุกคนได้รับอนุญาตให้ออกจากท้องพระโรงจัดเลี้ยงนั้น ที่พระราชวังของพระราชินี สมเด็จพระราชินีแห่งมิดแลนด์ และกลุ่มผู้สมรู้ร่วมคิดได้มารวมตัวณที่แห่งนี้ ทุกคนดูจะยินดีกับการลอบสังหารที่ประสบความสำเร็จอย่างสวยสดงดงาม ทุกคนต่างยกความดีความชอบนั้นให้แก่ฟลอสเพราะฟอสแผนการในครั้งนี้จึงสำเร็จลงได้อย่างไร้พิรุธแต่คำยินดีเหล่านั้นดูจะไม่ได้สร้างความดีใจให้แก่ฟอสเลย เขายังคงมีสีหน้าที่ตื่นตระหนกและกังวลอยู่ตลอดเวลา ซึ่งราชินีก็ทรงสังเกตเห็น เธอได้ซักถามกับฟอสถึงอาการที่เป็นอยู่ในขณะนี้ ฟอสได้กลบเกลื่อนไปว่าที่ใบหน้าของเขามีลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นเพราะว่าแสงไฟจากตะเกียง จึงทำให้สีหน้าของเขาในเวลานี้ดูแปลกไป ถึงแผนการจะสำเร็จลุล่วงแต่หลายคนก็ยังดูกังวลกับความลับที่มีคนรู้เยอะจนเกินไปฟอร์ดได้ให้ความมั่นใจกับทุกคนว่าลูกน้องของเขาในตอนนี้ได้กำจัดคนวางยาไปแล้ว อีกทั้งคนที่รู้แผนการในครั้งนี้ก็กำลังจะถูกกำจัด ด้วยความรัดกุมของฟอร์ดยิ่งทำให้ทุกคนประทับใจกับการวางแผนที่มีขั้นตอนและความรอบคอบของฟอร์ดเป็นอย่างมากเมื่อทุกคนเชื่อมั่นและไว้วางใจการที่ฟอร์ดจะขอปลีกตัวไปสำรวจงานในส่วนที่เหลือจึงไม่มีใครทัดทานและสงสัยฟลอร์ดได้เดินออกจากห้องไปพร้อมกับดานประตูที่ถูกสับลง ใบหน้าของเขาในยามนี้มันเหมือนกับว่าเขากำลังวิตกกังวลและกลัวกับอะไรบางอย่าง เรื่องที่ทุกคนภายในห้องกำลังพูดคุยกันอยู่ไม่ใช่เรื่องความผิดปกติไปของฟอร์ด เพราะความสำเร็จของแผนการจึงทำให้ความสงสัยในจุดเล็กๆนี้ถูกมองข้ามไป องค์ราชินีทรงขอบใจทุกคนในที่นี้ที่ช่วยกันจนแผนการฆ่ากีฟีดสำเร็จลงได้ ทุกคนต่างยินดีเพราะการตายของกีฟีดมันคือประโยชน์ต่างตอบแทนที่พวกเขาจะได้รับในภายภาคหน้า องค์ราชินีที่ตอนนี้เธอดูจะมีความสุขมากที่สามารถฆ่ากีฟีด ชายที่อยู่เบื้องหลังการตายของชายที่เธอรัก แต่ในระหว่างวงสนทนานั่นเององค์พระราชินีก็ทรงสังเกตเห็นอะไรบางอย่าง กลุ่มควันกลุ่มเล็กๆได้ลอยขึ้นจากพื้นของห้อง ควันพวกนี้มาจากไหนกัน ตอนนี้ทุกคนในห้องเริ่มรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัย ประตูคือทางออกเดียวในตอนนี้ แต่ทางออกเดียวนั้นตอนนี้ดูเหมือนว่ามันจะถูกล็อกดานจากด้านนอก ทุกคนช่วยกันดันประตูออกแต่มันก็เหมือนจะไร้ความหมาย คนหนึ่งในกลุ่มนั้นได้ยกเก้าอี้หมายจะทำลายประตูนั้น ไฟที่ลุกโชนย่อมวิ่งเข้าหาอากาศที่เปิดโล่ง เมื่อประตูถูกทำลาย ไฟที่ได้อากาศก็พุ่งเข้ามาภายในห้องอย่างรวดเร็ว กลุ่มผู้สมรู้ร่วมคิดที่พังประตูได้ถูกเผาตายในทันทีที่ไฟพุ่งเข้ามา องค์ราชินีทรงตกใจไปอย่างมากกับเรื่องที่เกิดขึ้นและทรงไม่เข้าใจว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร เมื่อประตูทางออกใช้ไม่ได้หน้าต่างจึงเป็นอีกทางในเวลานี้ แต่เมื่อพระนางไปจนถึงหน้าต่างเธอก็พบว่าเปลวไฟมันได้ลุกไหม้ไปทั่วปราสาทแล้ว อีกทั้งห้องที่ใช้ประชุมอยู่ในขณะนี้ก็สูงเกินกว่าที่จะเอาตัวให้รอดได้จากความสูงนี้ องค์ราชินีทรงตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่เบื้องล่างเวลานี้ องค์ราชินีที่มองผ่านกลุ่มควันและเปลวไฟ ใครคนหนึ่งที่ดูคุ้นตาอยู่ที่พื้นด้านล่างนั้น กรีฟีด ชายที่องค์ราชินีทรงชิงชังได้ปรากฏตัวขึ้น การปรากฏตัวขึ้นของกีฟีดทำให้องค์ราชินีถึงกับทรงลืมเหตุการณ์ไฟไหม้ที่ตัวเองกำลังประสบอยู่ในเวลานี้ กรีฟีด พระราชินีทรงเรียกชื่อนั้นอย่างตระหนก กรีฟีดดึงผ้ามัดผมของเขาออก เขาปล่อยผมของเขาให้สยายไปตามแรงลมที่ได้ไฟในเวลานี้ ราชินีทรงไม่เข้าใจว่าทำไมกรีฟีดถึงยังมีชีวิตรอดอยู่ได้ เพราะตอนที่กรีฟีดล้มแพทย์หลวงก็ได้มาตรวจอาการแล้วยืนยันอย่างชัดเจนว่ากรีฟีดได้ตายไปแล้ว กรีฟีดได้บอกกับองค์ราชินีว่าที่เป็นแบบนั้นเพราะกรีฟีดต้องการให้มันเป็น เขาได้อธิบายว่ายาพิษนั้นได้ถูกสับเปลี่ยนเป็นยาที่ทำให้เกิดสภาวะชะงักงันใกล้ตาย โดยจะกินเวลาอยู่ประมาณ1 ชั่วโมง และแพทย์เองก็หลงคิดว่าเขานั้นได้ตายลงไปจริงๆแต่เมื่อเป้าหมายยิ่งท้าทายการเดิมพันก็ยิ่งสูง หากใช้ยามากไปกว่านี้ก็อาจจะตายไปจริงๆ แต่มันก็ทำให้ทุกคนที่คิดฆ่าเขาได้มารวมตัวกันอยู่ที่นี่ ชายคนหนึ่งในหอคอยนั้นได้ร้องขอชีวิตเขากับกีฟีดพร้อมทั้งบอกกับกีฟีดว่าตนเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยกับการลอบสังหารกีฟีดฟอสกับองค์ราชินีคือผู้ที่อยู่เบื้องหลัง การขายเพื่อนเพื่อเอาชีวิตรอดมันก็คือคนที่อยู่โดยไร้หลักการ นี่คือสงคราม ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นที่ไหนก็ตาม ทุ่งโล่งป่าเขา หุบเหว หรือแม้แต่ในวัง ในยามนี้ มันก็คือสงคราม สงครามไม่อาจเอาชนะได้โดยการวาดฝันหรือจินตนาการจากโต๊ะจัดเลี้ยง และสงครามแห่งนี้ก็ไม่มีที่ว่างพอสำหรับนักท่องเที่ยว คำพูดที่เหมือนกับการอ่านแผนการของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างทะลุปุโป่งของกีฟีดนั้นยิ่งทำให้องค์ราชินีทรงคับแค้นใจเป็นอย่างมาก เธอไม่สามารถยืนหยัดแก้แค้นให้แก่ยูริอุสได้ มิหนำซ้ำเธอเองก็ต้องมาพลาดท่าเสียทีให้กับกีฟีดไพร่ราบชนชั้นต่ำคนนี้ กรีฟีดได้ตอบกับองค์ราชินีอย่างเยือกเย็นว่า ในสนามรบนั้นสถานะของคนไม่ได้เป็นตัวกำหนดการมีชีวิตหรือความตายได้ จากกษัตริย์หรือไพร่สามัญก็มีสิทธิ์ตายได้ไม่ต่างกัน แต่ชัยชนะกับความพ่ายแพ้ต่างหากที่เป็นตัวตัดสิน ในสงครามคนแพ้ก็ย่อมต้องตายพะยะค่ะ แต่องค์ราชินีจะเข้าใจหรือไม่นั้นก็ยากที่จะคาดเดาได้เพราะสิ้นคำของกีฟีดหลังคาของปราสาทก็ได้พังทลายลง มันกลบทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งคนที่ร่วมวางแผนการฆ่ากีฟีด ทั้งความคับแค้นใจขององค์ราชินีที่มีต่อกีฟีด ทั้งหมดถูกเผาเอาไว้ในเปลวเพลิงนั้น กีฟีดหันหลังกลับและเดินจากไปเมื่อหอคอยถูกไฟไหม้และพังทลายลง กรีฟีดได้เดินออกมาจากที่เกิดเหตุนั้นแล้วก็ได้พบกับฟอสที่กำลังสั่นเทาด้วยความหวาดกลัวกับสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น กรีฟีดได้บอกกับฟอสว่าเขาแปลกใจกับท่าทีของฟอสในเวลานี้ที่เขาดูกลัวจนผิดกับบุคลิกของเขาที่ผ่านมา อาจจะเป็นเพราะเขาได้ทรยศพวกเดียวกัน หรือไม่เพราะฟอสมีส่วนร่วมกับการฆ่าองค์ราชินี ฟอสยังคงปิดปากเงียบ เขาไม่ตอบในคำถามของกีฟีด แต่เขาได้ถามกับกีฟีดว่า กีฟีดคาดเดาได้อย่างไรถึงแผนการของเขากับองค์ราชินี กีฟีดได้บอกกับฟอสว่าจริงๆแล้วเขาไม่รู้ถึงแผนการที่เกิดขึ้น แต่เขาคาดเดาจากแววตาของฟอสที่แสดงออกมาในครั้งที่กีฟีดกำลังเคลื่อนทัพออกไปรบที่โดนเด แววตาที่ชิงชังและไม่ต้องการให้เขามีชีวิตอยู่ กรีฟีดได้บอกกับฟอสที่กำลังตกใจอยู่นั้นว่าคนเรามีการจัดการกับความกลัวที่แตกต่างกันออกไป ถ้าเอาชนะมันไม่ได้ก็เลือกที่จะอยู่กับมันฟอสก็เลือกที่จะเอาความกลัวมาชักนำคนอื่นกรีฟีดเองก็ไม่ต่างกันเมื่อครั้งที่สบตากันคราวก่อนกรีฟีดได้มองเห็นความกลัวที่อยู่ในแววตาของฟอส ถึงฟอสเองจะไม่มีความสามารถพอที่จะฆ่ากีฟีดได้แต่ฟอสก็มีความสามารถในด้านการทูตเป็นอย่างมากฟอสอาจจะยืมมือใครสักคนที่มีความเห็นตรงกันในการเอาชีวิตของเขา และฟอสก็อาจจะเป็นคนรวบรวมคนเหล่านั้นเอาไว้ด้วยกัน คนที่กีฟีดรู้ว่ามีแต่ไม่รู้ว่าใครฟอสที่กำลังตกใจว่าเขาได้ไปอยู่ในอุ้งมือของกีฟีดตั้งแต่สบตากันคราวก่อน เขาคือคนที่รวบรวมคนที่ชิงชังในตัวของกรีฟีดมาไว้ที่เดียวกันในแผนการลอบสังหาร เขาเองก็เหมือนฟันเฟืองตัวหนึ่งในแผนการของกีฟีด ใช่เขากลัวฟอสตอบคำถามกรีฟีดในใจ แต่เขาไม่ได้กลัวเพราะการทรยศพวกเดียวกันหรือกลัวที่มีส่วนรู้เห็นกับการตายขององค์ราชินี แต่เขากลัวชายผู้นี้ฟอสคุกเข่าลงต่อหน้ากีฟีดอย่างคนที่จนแต้ม กรีฟีดได้นำหนังสือสัญญาออกมาพร้อมกับฉีกมันทิ้ง การบังคับคนด้วยอำนาจและความกลัวมันไม่ยั่งยืนเท่ากับการซื้อใจคนด้วยความดี อนาคตของเขาและฟอสควรจะก้าวต่อไป และหยุดคิดถึงเรื่องบาดหมางที่เกิดขึ้นในอดีต กีฟีดยิ้มให้แก่ฟอสและขอให้เขาทั้งคู่เป็นมิตรที่ดีต่อกันฟอสที่ยังไม่เข้าใจว่าทำไมกีฟีดถึงไม่ทำอะไรเขา ทั้งที่ตัวเขาได้ทำอะไรกับกีฟีดไว้ตั้งมากมาย อีกทั้งกีฟีดก็เพิ่งฆ่าคนที่คิดสังหารเขารวมถึงองค์ราชินี แต่เขาก็ยังร่าเริงได้ไม่ต่างกับเด็ก และกรีฟีดก็ได้บอกกับฟอสให้ตามเขาไปเพื่อรับของที่กรีฟีดได้คืนให้แก่ฟอสตามสัญญา ที่ริมน้ำแห่งหนึ่งเอลิซาได้วิ่งเข้ามากอดพ่อของเธอ ทั้งคู่ต่างร้องไห้ที่ได้เจอกัน เอลิซาถูกคนของกรีฟีดลักพาตัวไว้ และตอนนี้เขาก็ได้คืนตัวเอลิซาให้กับฟอสแล้วตามสัญญา กรีฟีดได้ว่าจ้างชาย5คนเพื่อลักพาตัวเอลิซาบุตรสาวของฟอสเพื่อแลกกับสัญญาเลือดและแผนการทั้งหมด แต่เมื่อตอนนี้ทุกอย่างดูจะลุล่วงแล้วกรีฟีดได้มอบเงินค่าจ้างแก่คนเหล่านั้นตามสัญญา ก่อนจะจากกันชายทั้งห้าได้บอกกับกรีฟีดว่าถ้าหากมีอะไรให้รับใช้ พวกเขาก็ยินดีที่จะกลับมารับใช้ในทันที กล่าวจบทุกคนก็ต่างแยกย้ายกันไป งานง่ายๆกับค่าตอบแทนที่มากมาย อีกทั้งงานที่ทำก็เป็นงานที่สกปรกโดยคนที่สั่งเป็นถึงแม่ทัพเหยี่ยวขาวกรีฟีดด้วยแล้ว มันจึงทำให้คนเหล่านี้มีแผนที่จะขู่เรียกเงินกับกรีฟีดอีกในอนาคต แต่พวกเขาก็ไม่รู้เลยว่ากรีฟีดได้วางแผนการเข้าไว้แม้ในกรณีฉุกเฉินเช่นนี้ ที่ปลายทางเดินตอนนี้มีร่างของชายคนหนึ่งอยู่ ชายลึกลับที่สวมผ้าคลุมและหมวกขนนกได้ตรงเข้ามาหากลุ่มคนเหล่านั้นทันที ศพที่นอนตายกันอยู่เต็มพื้นและเลือดที่ติดอยู่ที่ปลายดาบของชายคนนั้น กรีฟีดได้เดินเข้ามาหาชายคนนั้นอย่างรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า ชายคนนั้นได้เปิดหมวกออก กัตนั่นเอง อีกเหตุผลหนึ่งที่กัตมางานเลี้ยงในครั้งนี้ก็คืองานนี้สินะ ตอนนี้เรื่องราวของการสมคบคิดครั้งใหญ่ได้จบลงแล้ว กัตได้ถามกีฟีดว่าจะทำอย่างไรกับฟอส กีฟีดได้ตอบกับกัตว่าตอนนี้ฟอสได้รับบทเรียนแล้วและคนที่มีวาทศิลป์ในการชักจูงคนได้เช่นฟอสอาจจะมีประโยชน์มากกว่าที่จะฆ่าทิ้ง อนาคตอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ กีฟีดพูดติดตลกกับกัตอย่างอารมณ์ดี และที่สำคัญคืนนี้ก็มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างมากมาย มันทำให้คนทั้งวังตื่นตัวกันมาก แต่กัตดูเหมือนจะไม่ห่วงอะไรอีกแล้วเพราะคนที่คิดฆ่ากีฟีดทั้งหมดทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นในเวลานี้ได้ตายหมดสิ้นแล้วสำหรับคนที่อยู่และเห็นได้ก็ไม่ยากเย็นอะไรเพราะตำแหน่งของกีฟีดที่เป็นอยู่ในเวลานี้มันก็เป็นแต้มต่อให้เขาอยู่ในวังนี้ได้อย่างปลอดภัย เมื่อมาถึงตรงนี้กรีฟีดได้ถามกับกัตว่าเขาเป็นคนที่โหดร้ายหรือไม่ เพราะกีฟีดได้ทิ้งงานสกปรกทั้งหมดไว้ให้กับกัตในขณะที่มือของเขายังคงขาวสะอาดอยู่ กัตนิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะบอกกับกีฟีดว่าเขาสามารถฆ่าคนได้100 คนภายในคืนเดียว คืนนี้ก็เป็นอีกคืนที่เขาได้ฆ่าคน แล้วมันจะแตกต่างกันที่ตรงไหน เพราะไม่ว่ายังไง นี่ก็คือเส้นทางที่มีเป้าหมายเดียวกัน เป้าหมายที่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ของกีฟีดรออยู่เบื้องหน้า การมาคิดในระหว่างทางมันคงไม่มีประโยชน์อะไร กัตได้บอกกับกีฟีด คำพูดของกัตทำให้กีฟีดถึงกับพูดไม่ออก นั่นสินะ มันก็แค่บันไดอีกขั้น ที่ทำให้เขาได้ก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวเพื่อไปสู่ความฝันที่ยิ่งใหญ่ของเขา ในเวลาแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาคิดอะไรอีกแล้ว กัตตบหลังกีฟีดพร้อมกับชวนกีฟีดกลับไปหากลุ่มเพื่อนๆกองพันเหยี่ยวของเขา โดยขณะที่พวกเขาทั้งคู่กำลังมุ่งหน้ากลับวังด้วยกันนั้น กัตได้บอกกีฟีดถึงประสบการณ์ที่น่าขบขันเมื่อเห็นแคทก้าในชุดเดรส ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 29 ก่อนจะจากกันไปนะครับก็อยากจะฝากเพื่อนๆช่วยกดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บายสีด้วยแล้วพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ